ขออนุญาตเพิ่มแสงนะครับผม สวัสดีนะครับทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบกันกับโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับผม นะครับ วันนี้โค้ชก็จะมาพูดธรรมะให้ฟังตามที่โค้ชเนี่ยฝึกปฏิบัติธรรมมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าปี ฝึกปฏิบัติเจริญกรรมฐานมานะครับ บางคนก็จะบอกเฮ้ยโอ้อวดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้โอ้อวดนะครับแล้วถ้าเราปฏิบัติมาเนี่ยสักพักหนึ่งปฏิบัติมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยปัญญาในทางธรรมมันจะเกิดถ้าจิตของเรานิ่งนะอะไรอย่างนี้ อันเนี้ยประเด็นเนี้ย ขออนุญาตนะครับพอดีโค้ชปวดคอนะครับประเด็นเนี้ยโค้ชจะมาพูดให้ฟังว่าบางคนสงสัยกันจังว่า คนที่ประสบอุบัติเหตุตาย นะครับ คนที่ประสบอุบัติเหตุตายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถคว่ำก็ดีรถล้มก็ดีตกเครื่องบินตายก็ดีหรือตกเรือตายก็ดี วิญญาณตายแล้วไปไหน อ่ะเดี๋ยววันนี้โค้ชจะมาเล่าให้ฟังนะครับตามที่โค้ชได้พบดวงวิญญาณดวงนั้นมา เดี๋ยวโค้ชจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น มนุษย์เราทุกคนเนี่ยบนโลกเนี้ยเกิดมาเนี่ยถูกกำหนดอายุมาตั้งแต่เบื้องบนแล้วครับว่าคุณจะต้องตายเท่าไหร่ สมมุติว่าเขากำหนดมาว่าคุณจะต้องตายหกสิบแปด เวลาคุณมาเกิดเป็นมนุษย์คุณก็ต้องตายหกสิบแปดนั่นเองแต่ถ้าคุณรักษาเนื้อรักษาตัวคุณไม่ดีคุณไปประสบอุบัติเหตุ นะครับ ตอนอายุห้าสิบสี่ปี วิญญาณคุณก็จะกลายเป็นสัมภเวสีกลายเป็นเล่ร่อน แล้ววิญญาณที่เป็นสัมภเวสีเป็นเล่ร่อนเนี่ยที่โค้ชพบมาเนี่ย คือเขาไม่สามารถรับบุญได้เลยนะ ไม่ว่าจะทำบุญอะไรไปให้เขาไม่สามารถรับได้เลยนะ เขารับได้เฉพาะ เอาข้าวใส่กระทงไปให้เขา ที่ตรงบริเวณที่เขาอุบัติเหตุตายนั่นเอง นะครับประมาณนี้อันนี้โค้ชจะพูดตามความรู้แล้วก็ตาม ความรู้ที่สัมผัสมาได้นะครับส่วนใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมาฟังนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยอวดอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่าเรื่องจริงครับเพราะว่าเมื่อก่อนโค้ชก็เคยไปฝึกปฏิบัติที่วัด พระอาจารย์ไสวนะครับพระอาจารย์ไสวท่านก็สอนเรื่องการนั่งเปิดกรรมนะครับ แล้วก็วัดเขาสมโพธิก็เหมือนกันแล้วก็วัดหลวงพ่อจรัญโค้ชก็ไปมาตั้งแต่อายุเก้าขวบนะครับ ไปฝึกมาหมดนะครับทุกท่าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไหนที่ดีคือโค้ชไปฝึกหมดเพราะว่าโค้ชชอบปฏิบัติธรรมนะครับ วิญญาณเนี่ยจะกลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนนะครับแล้วพญามัจจุราชเนี่ยท่านจะไม่มาเอาวิญญาณไปนะ เพราะว่า วิญญาณเนี้ยตายด้วยการอุบัติเหตุท่านจะไม่เอาวิญญาณไปเพราะว่ามันตายผิดธรรมชาตินั่นเอง นะครับ พญามัจจุราชจะไม่เอาวิญญาณนี้มาเลยวิญญาณนั้นก็ต้องกลายเป็นผีเล่ร่อนไปจนกว่าที่จะครบอายุขัยตนเองจนกว่าที่จะครบ หกสิบกว่าปีที่โค้ชพูดเมื่อกี้เนี่ยหกสิบเท่าไหร่นะโค้ชก็ลืม อืม อายุหกสิบเจ็ดปีใช่ไหมอ่าต้องอยู่อยู่ไปถึงตอนนั้นแหละแล้ววิญญาณนั้นน่ะที่ที่โค้ชพบเห็นน่ะวิญญาณนั้นจะผอมโซมากจะผิวคล้ำมากถามว่าทำไมผิวคล้ำแล้วผอมโซมากเพราะอะไรเพราะเขาทุกข์ทรมานไงทุกคนเขาทุกข์ทรมานไงนี่ไงจึงบอกว่า เวลาคนไหนจะมีชีวิตอยู่เนี่ยต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีอย่าไปประสบอุบัติเหตุนะครับ บางคนคิดว่าประสบอุบัติเหตุไม่เป็นไรตายไปแล้วก็ดีตายไปแล้วมันไม่จบนะครับตายไปแล้ววิญญาณยังต้อง ยังยังไม่ต้องรับกรรมก็จริงแต่วิญญาณกลายเป็นผีเร่ร่อนไงนั่นจึงเป็นเหตุว่าทำไมเราไปสถานที่แห่งใดเนี่ยทำไมมีวิญญาณเยอะไปหมด ทำไมมีวิญญาณเยอะไปหมดทำไมเต็มไปหมดนั่นแหละเขาเรียกว่าวิญญาณผีตายโหงมันมาจากตรงนี้แหละนะครับตรงนี้ก็คงจะเข้าเข้าใจกันดีนะครับ มันก็จะเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่งั้นแหละแล้วทำยังไงถึงจะได้รับบุญก็คือมีคนเป็นเจ้าภาพบวชพระให้นะครับ มีคนเป็นเจ้าภาพบวชพระให้มีคนบวชพระให้อ่ะสองอย่างแล้ว แล้วก็มีคนเจริญกรรมฐานให้อันนี้คือได้รับบุญนอกนั้นบุญอื่นไม่ได้รับนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้โค้ชก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังว่าบางคนเนี่ยไปตามถนนหนทาง แล้วทำไมถูกผีสิงเดี๋ยวโค้ชจะเล่าให้ฟังต่อว่าทำไมถูกผีสิง บางทีอ่ะผีเขามาสิงเราเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการมาทำร้ายเรานะคือเขาต้องการบุญ อ่ะโค้ชต้องเล่าให้ฟังว่าเขาต้องการบุญนั่นเอง และตอนเนี้ยเขาตายด้วยอุบัติเหตุเนี่ยคือเขาจะทุกข์ทรมานมากคือเขาแบบ ไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิดอะทุกคนเขาน่าสงสารมากเลยนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ย แล้วตอนนี้เนี่ยทำไมเขาถึงเข้าสิงได้นะครับ คนที่มีจิตใจเมตตาต่อสัตว์ เมตตาต่อแมวก็ดีเมตตาต่อหมาก็ดีไปไหนก็เมตเมตตาต่อสัตว์แล้วถามโค้ชว่ามีเมตตาต่อสัตว์ดีไหมดี ที่เรารักสัตว์มีเมตตาต่อสัตว์ดีถือว่าเราให้ทานถือว่าจิตใจเราเป็นบุญดีแต่ในตรงกันข้ามจิตใจเรานั้นน่ะมันอ่อนโยนเกินพอจิตใจเราอ่อนโยนเกินมันทำให้จิตของเราอ่อนพอจิตของเราอ่อนแล้วปุ๊บมันก็เกิดอุปทานพอเกิดอุปทานปุ๊บดวงวิญญาณที่อยู่ตามถนนหนทางเนี่ย ที่โค้ชพบเห็นมาเนี่ยหรือตามที่ไหนก็ตาม มันจึงเข้าสิงเราได้ เนี่ยจึงเป็นเหตุว่าเวลาโค้ชเนี่ยไปออกกำลังกายตอนเย็นตอนอะไรอย่างเงี้ยทำไมโค้ชไม่กลัวผี เพราะว่า แต่เราทำไมต้องกลัวเขาด้วยเป็นเพราะเหตุอันใดทำไมเราต้องกลัวในเมื่อเราเป็นผู้ฝึกปฏิบัติดีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่ต้องกลัวเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคนจิตอ่อนเท่านั้นที่วิญญาณจะเข้าสิงได้ประมาณนี้ที่โค้ชบอก อันนี้เราก็เลยต้องเข้าใจเนาะว่า คนที่ตายผิดธรรมชาติในอุบัติเหตุเนี่ยคือไม่ได้ไปผุดไปได้ไม่ได้ไปเกิดนะต้องตายด้วยอาการป่วยเท่านั้น ถ้าตายด้วยอาการป่วย เช่น คนนั้นตาย ห้าสิบเจ็ด ปี หมายถึงคนนั้นมีบุญแค่นั้น ตาย แปดสิบสอง ปี มีบุญแค่นั้น อันนั้นน่ะ คือจะต้องไปที่ปรโลกเนี่ย ไปถูกตัดสินแน่นอนว่าจะได้ไปสวรรค์จะได้ไปนรก แต่ถ้าตายด้วยอุบัติเหตุเนี่ย วิญญาณจะต้องอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอายุขัยของตนเอง อ่า ประมาณนี้เนาะ